ก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง นาเดียหนีออกจากบ้านตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ <laughs> โอ๊ย เสียงดังชะมัดเลย เสียงดังกันมากเลย ที่ถูกกันแหละ ไปดูก่อนว่าเสียงดังอะไรอะไรกันอีก มันลบกันอีกไงเนี่ย แม่ อะไร น้องเสียงดังอ่ะไม่ตัดเตือนน้องบ้างเลยหนูหลับ หนูจะหลับก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย น้องเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละถ้าจะไปหลับหนูก็ไปหลับในครัวนู่นไป แต่แม่บอกว่า แม่ไม่ ตอนนั้นที่แม่นอนอยู่ในห้องอ่ะแม่บอกว่าไม่ให้เอาน้องมาเสียงดังนี่นะ แม่ แม่แล้วแต่ว่าใครว่าใครจะนอนอยู่ นาเดียก็ตามไม่ให้เอาเด็กมาอยู่ในห้องนี่นะอยู่บนห้อง เอาเหอะเอาเหอะน้องไม่อยากอยู่บนห้องอ่ะก็เสียสละให้น้องมันบ้างไปนอนข้างนอกนั่นไป ก็ได้อ่ะ แม่รักแม่เราไปเก็บผ้าเก็บเสื้อผ้าดีกว่า จะไปไหน ดูแม่รักแม่เราจะเก็บเสื้อผ้า ไปดูจะไปไหน จะหนีออกจากบ้าน ไม่ต้องกลับมาอีกนะโอเคให้มันแน่จริงเหอะ เออให้มันแน่จริงเหอะเดี๋ยวก็กลับมาอีกแหละ ไม่แน่หรอกอย่างนั้นหนูไม่เคยมีหรอก แม่ก็บอกเคยบอกแล้วนี่นะแม่เอา ว่าแม่ก็แล้วแต่แม่เอาน้อง ไม่ให้เอานะไม่ให้เอาน้องอ่ะ มาเข้าในบ้านแต่แม่ก็เอามา เข้าบนห้อง ไม่ออกไปดีกว่าพ่อก็ไม่รู้ไปไหน รถจักรยานก็พัง รถจักรยานก็อยู่บ้านนั่นแหละแต่ก็พังรถยนต์ไม่ได้พังแต่อยู่บ้าน รถยนต์ไม่ได้พังอยู่บ้านแต่ก็ขับไม่เป็นอยู่นั่นแหละ แต่เราขับไม่เป็นซะด้วย ปัญหาเยอะจริงๆ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป คุณแม่คุณแม่ เฮ้ยนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ ไม่และ น่ะ ไหนเมื่อตะกี้เห็นบอกว่าจะหนีออกจากบ้านทำไมทำไมไม่ไปล่ะ จะมาอยู่ทำไม กวาดแม่ปัดฝุ่นกวาดบ้านเสร็จปัดฝุ่นไม่ปัดฝุ่นยังไม่ได้ทันเสร็จ ก็กลับมาแล้ว ทำไม จะมาขอโทษแม่หรือไง ใช่ค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ ที่หนูด่าแม่ไปค่ะ หนูรู้แล้วค่ะ ไม่เป็นไร งั้นไปกินอยากกินอะไร หนูมาที่จะมา มาเพื่อที่จะมาขอกับข้าวค่ะ ไม่ใช่อยากจะมาอยู่บ้านนี้แล้วหรอ อยากกินอยู่บ้านนี้อะค่ะ ไม่อยากมาอยู่ที่อื่นแล้ว งั้นก็ไปกินข้าวซะ เอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็มากิน แล้วก็ลงมากินข้าว ไม่ หนู เดี๋ยวหนูไปชวนน้องให้นะคะ ไม่ต้องน้องกินข้าวเสร็จแล้ว ค่ะ แม่นั่งรอ ที่แท้แม่ก็ไม่ได้รักเรามากกว่าน้องนี่นา แม่ก็รักกันเท่าๆกันเนี่ย พี่กลับมาแล้วเหรอ พี่บอกแล้วนี่ ว่าจะไม่กลับมาบ้านน่ะ พี่ขอโทษ ไม่เป็นอะไรค่ะ ไม่เป็นอะไรครับ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ตะโกนใส่น้องว่าเสียงดัง ไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นอะไรค่ะ พวกเราเป็นพี่น้องกัน อย่าทะเลาะกันเลยครับ พวกเราเป็นพี่น้องกัน อย่าทะเลาะกันเลยครับ กินข้าวกันไหม ไม่กินแล้วค่ะ ไม่กินแล้วครับ พวกผม พวกผมกินกันแล้วครับ โอเค แม่คะ ไงจ้า หนูมาแล้วค่ะโอเคงั้นมากินข้าวกันเลย แม่ไม่กินหรอ กำลังจะกินจ้ะ โอ้ ของโปรดหนูเลยค่ะแม่ ใช่จ้ะ แม่ทำของโปรดให้หนูไว้ หนูกินเสร็จแล้วค่ะ หนูขอไปเล่นกับน้องก่อนได้ไหมคะ ได้จ้า ไปเล่นสระว่ายน้ำไหม เดี๋ยวแม่ไปนั่งเฝ้ากับน้อง เล่นค่ะเล่น น้องกินข้าวเสร็จเดี๋ยวแม่ไปเอาน้องมาก่อนลูก เดินตามมาก็ได้ นี่หนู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  ครับค่ะ ไป เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าพี่เล่นน้ำกัน ไป ไหนไหนพี่หนูเนี่ย นี่ไง มาเร็ว อยากเล่นน้ำนัก ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอเค ไปเล่นเถอะ ขอไปเล่นน้ำเลยนะคะ จ้า โอ้สนุก โอ้ อืม สนุกมากเลย ว้าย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  แม่ค่ะหนูเบื่อแล้ว ไอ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  อือหือ ตก ขอไปนั่งเปเลยนั่ง นอนเป <laughs> สนุกจังเลย เดี๋ยวลูกดูน้องด้วยนะจ๊ะ ทำไมเหรอคะแม่ เดี๋ยวแม่จะไปกวาดขยะก่อน ได้ค่ะเดี๋ยวจ๊ะเดี๋ยวแม่ไปกวาดขยะกันก่อน ค่ะแม่ อย่าดื้ออย่าตีกับน้องนะจ๊ะค่ะ กวาดขยะเสร็จแล้ว อ้าวไม่เล่นกันแล้วเหรอน้ำอ่ะ ไม่เล่นแล้วค่ะคุณแม่ นาเดียเหนื่อย งั้นเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวนะจ๊ะ เที่ยวไหนเหรอคะ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ เออไม่ใช่สิ แม่จะไปไปนั่งชิงช้าสวรรค์อะมากันเร็ว เดี๋ยวแม่พาไปนั่งชิงช้าสวรรค์ แม่ถอยรถมาก่อน